งานศพทุกงานที่อยู่ที่ทุกจังหวัดเนาะเราส่งเจ้าหน้าที่ไปแสดงความเสียใจและร่วมทำบุญกับ ผู้เสียชีวิตทุกจังหวัด ส่วนผู้บาดเจ็บที่อยู่ตามโรงพยาบาลผมกับผู้บริหารก็ไปเยี่ยม ทุกโรงพยาบาลทุกคน ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือเราจะดูแลทุกคนในส่วนของญาติเราก็เนี่ยครับเอาล่ามประสานเรื่องล่ามมาเพราะเรารู้ว่าญาติเขาส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งล่ามเนี่ยก็ มาประจำอยู่24 ชั่วโมง ในช่วงการทำงานเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่วันเกิดเหตุนะจริงๆผมก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่ตั้งแต่วันแรกนะแล้วก็ว่างก็มาวันแรกก็กลับถึงบ้านเที่ยงคืน
เป็นการเปิดใจครั้งแรกของนายมณเฑียร เจริญผลผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนะคะหลังจากที่มีเหตุการณ์ที่ตึกสตง.พังถล่มลงมานับจากแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวเป็นเวลากว่า2สัปดาห์ก็ทำให้สังคมตั้งคำถามมากว่าผู้ว่าการสตง.หายไปไหนค่ะซึ่งหลังจบพิธีกรรมนายมณเฑียรก็ตอบคำถามสื่อมวลชนโดยเฉพาะเรื่องการดูแลผู้เสียหายก็ยืนยันบอกเขาเข้าไปที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรกที่ตึกถล่มแล้ววันไหนที่ว่างก็จะเข้ามาที่ไซต์งานตลอดไม่เคยคิดหนีไปไหนซึ่งการปรากฏตัวของผู้ว่าสตง.ก็สืบเนื่องจากที่มีการมาร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับญาติของผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนซึ่งทางผู้ว่าราชการกทม.ค่ะนิมนต์พระสงฆ์103รูปเท่ากับจำนวนคนงานที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ในที่เกิดเหตุมาประกอบพิธีค่ะ